นี่นะครับ ระดับตำนานนะครับ ตำนานนะครับ เนี่ย ตำนานนี่มีเรื่องเล่านะครับ เราตำกันนานจริงๆ ครับ ถ้าตำไม่นานก็ไม่แหลกนะครับ เราต้องตำนานๆ ครับ จะได้เป็นตำนานครับ
ละเอียด ละเอียด
นี่ครับผม แบบตำนานเลยนะครับเนี่ย ตำนานมาเองเลยครับ นี่นะครับ นี่ครับ เมนูนะครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ เส้นพอไหม
นี่ครับ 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 ผมนะครับเป็นพ่อครัวครับ ผมจะเปิดรายการอาหารแล้วครับเนี่ย ระดับตำนานเลยนะครับเนี่ย ตำนานเลยนะครับ ตำนานนานเนี่ยครับ ตำกันนานจริงๆ ครับ ไม่ได้ตำกันแป๊บๆ นะครับ
แค่นี้แหละนะ แค่นี้แหละนะ
เอ้ย ผมจะไปเปิดรายการทำอาหารแล้ว พ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยว ใส่ไปเลยครับ ระดับตำนานมาเองเลยนะครับนี่ครับ ถ้าตำไม่นานก็ไม่แหลกครับ พริกนี้เราปลูกเองนะครับ ไม่มีสารพิษเจือปนแน่นอนครับ ปลูกเอง ปลูกริมรั้วนะครับ เนี่ยครับ เก็บเม็ดมาจากตลาดนะครับ ออร์แกนิกครับ เป็นกิจกรรมยามว่างนะครับ ทำกับเด็กๆ นะครับ ดีกว่าจะอยู่เฉยๆ นะครับ
พี่ปอ พอให้ พอไหม เลย
นี่ครับ ระดับตำนานมาเองเลยนะครับ นี่ครับ ตำนานครับ นี่ครับ ถ้าตำไม่นานมันจะไม่แหลกนะครับ เราก็ต้องตำนานๆ
พอไหม ใช่
โอเคครับ ตำนานวันนี้ขอตำนานกันจริงๆ เลยครับ ตำนานๆ นะครับ